แม่มันบ่แม่นเห็ดอันหล่นโกกโชกที่ข่อยว่านั่น
อันใดล่ะ
พระนั่นแล้วเต็มอยู่ในหันนั่น
เอาเพิ่นมาหยังล่ะยามนี่
โอ้ย มันมีตายมันพ่อดอกดอก ออกจากป่านั้นมาก็ได้ โอ้ย แล้วจักเป็นหยัง เลือกเออเหือเต็มป่า แม่นดอกเห็ดเด้ จักเป็นหยัง โอ้ยน้ำกันหน้ามันก็สิมียามนี่คงบ่มีดอกเห็ดพงเห็ดพอก็ได้ ศูนย์แท้เนาะหาหยังก็บ่ได้ เลขก็แฮงบ่ถือกูสิกินข้าวกับหยังล่ะมื้อแลง โอ้ย คือพอแต่แนวบ่ดีแท้เนาะมื้อนี้เนาะ มันสิพอแนวดีๆเนี่ยบ่จักอย่างนี่มื้อนี้เฮ้อ
เอ้านาง มึงแล้วเฮ็ดหยังน่ะมึงมาแต่ทางใดเนี่ยน่ะ
เอ้า
หึ
เอ้า ว่าเนี่ยมือเป็นมืออีหยังของฉันเนาะมือนี่คือพอแต่แนวบ่ดีเนาะอันนั้น เอาอีกละอันนี้ก็ได้
ไอ้อีหยังมึงมาแต่ทางใดก็
ข่อยมาจะหาเห็ด
อ่ะ มึงได้อยู่บ่ละเฮ็ดนั่นน่ะ
อักกะจีได้อีหยังกะจมมานำทางอยู่นี่
โอ้ย
ป่านั่นน่ะกับพ่อเขาไปน่ะกับพ่อเหลืองเออเหอเต็มป่าอยู่
เอ้ามึงคือบ่เก็บเอามาล่ะนางมันเฮ็ดละโงกบ่
ชีวิตละโงกมาแต่ไฉ
อุ้ยอีอันนี้ก็เหลืองเออเหอนั่นเฮ็ดละโงก
ว้าย
มึงบ่ฮู้เฮ็ดตินี่
มันก็โลนโกกโชคด้วยแล้ว
โอ๊ยมึงบ่ฮู้เฮ็ดตินี่มันกินแซ่บคือหยังตัว
แม่มันบ่แม่นเห็ดอันหล่นโกกโชคที่ข่อยว่านั่น
อันใดล่ะ
พระนั่นแล้วเต็มอยู่ในหันนั่น
เอ้าเพิ่นมาหยังล่ะยามนี่
เขาก็สิเตาะทุดอกทุดองเพิ่นตัว
โอ้ อันบ่
ย่างเข้าไปก็บ่พออิหยังเอาวันเหลืองเต็มอยู่ ว่าแต่ดอกเห็ดก็บ่แม่น
สัมพอสวยเนาะ
เออก็ว่าอยู่
เอ้าเพิ่นว่าพ่อพระสวย
บ่ได้พ่อดอก
โอ้ย
อันนั้นคือว่าอยู่นี่พ่อแต่แนวบ่ดีแต่เนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
แม่
อีหยังน่ะ
เจ้าคือเฒ่าแท้แม่ก็ได้
อีอันนี่ มึงสิมีความสามารถได้อยู่เฒ่าคือกูอยู่บ่
ฮะ
หึ
ต้องสามารถนำบ่
อุ้ยมีความสามารถใดเกิดมาด้นๆเพื่อสิสิเฒ่าได้นี่มันต้องมีความสามารถใดนาง
อะความเฒ่าก็ใส่ความสามารถนะ
อือ อ่าต้องสิได้อยู่ได้ซ้ำเฮาบ่ให้ถามแน่ความเฒ่ามันบ่ได้มาง่ายๆใด
โอ้ก็ว่าไปอีกเนาะ
อ้าวเพื่อสิได้หาสิบหกสิบปีเอาก็ว่าอันตัวคันบ่ยืนก็ตายก่อนนี่
โอ้
อุ้ย
มันสิบ่ยั่งว่าซั่นเถาะ
เออก็ยังว่าแม่ใส่ความสามารถมาด้นเลยใดนี่
โอ้ให้เจ้าพยายามสามารถต่อไปเด้อแม่เด้อ
ก็นั่นติละมันสิได้ซ้ำใดบุบะ
กูพออีหยังแน่เนาะมื้อนี้เนาะกูกูพอแต่แนวบ่คือเถอะเนาะเออให้เจ้าใช้ความสามารถต่อไปเด้อเฒ่าต่อไปเด้อแม่เด้อ
โอ้ เออ เออ
พยายามเฒ่าต่อไปให้มันได้
ก็เท่านั้นตัว
โอ้
มันบ่แม่นของสิเฒ่าได้ง่ายๆก็ยังว่าโอ้ย เลยไปได้กินแรงกินง่ายย่อนเนาะไป
เกิดแต่กับกูพอแต่กับกูนี่ละมื้อนี้เอ้ยหนีก่อน เฮ้ย